สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองของรายการนะครับ คุณผู้ชมครับ พร้อมหรือยังครับที่เราจะไปติดตามกันในช่วงประตูสู่อาชีพ วันนี้มีอาชีพที่น่าสนใจของภาคการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารการกินแน่นอนว่าเรื่องของความปลอดภัยเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะมาร่วมกันหาคำตอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการหามาตรฐานสินค้าต่างๆกับทางด้านของมกอชหรือสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติกันค่ะว่าเขามีการมีมาตรการรวมถึงมาตรฐานในการดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนเราอย่างไรกันบ้างค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านชัยวัฒน์โยธคนท่านเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณปีใหม่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะท่านเรื่องของอาหารการกินแน่นอนว่าโอ้โหเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งเลยทุกคนต้องมีการรับประทานอาหารทุกๆวันเป็นปัจจัยสี่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางมกอชเองมีการให้ความสำคัญถึงเรื่องนี้แล้วก็ดิฉันทราบมาว่ามีการจัดงานหนึ่งนะคะขึ้นมาคุณผู้ชมชื่อว่า World Food Safety Day อยากให้ท่านช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังถึงวันนี้หน่อยค่ะ
ข้อมูลนะครับขององค์การอนามัยโลกนะครับ แล้วก็องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ นะครับว่าพบแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ
มีประชากรเจ็บป่วยแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยซึ่งสาเหตุการเจ็บป่วยแล้วก็การเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอาหารที่ไม่ปลอดภัยนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยทาง เอฟ เอ โอ ก็ตามเนี่ยต้องการจะบรรเทาหรือว่าลดปัญหาดังกล่าวนะครับโดยมุ่งเน้นว่าจะทำยังไงให้เกิดการรับรู้ความเข้าใจในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารจึงได้มีการกำหนดให้ทุกวันที่เจ็ดนะครับมิถุนายนเนี่ยของทุกปีนะครับเป็นวันความปลอดภัยอาหารโลกขึ้นหรือ
ค่ะ
World Food Safety Day ขึ้น
ค่ะ
ซึ่งงานดังกล่าวก็จะมีการรณรงค์สร้างการรับรู้ความเข้าใจการตระหนักรู้ถึงกระบวนการของอาหารปลอดภัยนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับปีนี้นะครับแนวความคิดในการจัดงานนะครับของวันความปลอดภัยอาหารโลกนะครับเขาก็มีการกำหนดนะครับว่า Food Safety Science in Action อันนี้หมายความว่าจริงๆเนี่ยกระบวนการ ผลิตการสร้างการผลิตอาหารที่ปลอดภัยเนี่ยเกิดจากพื้นฐานมาจากวิทยาศาสตร์ทุกขั้นตอนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องการให้ทุกภาคส่วนได้รับรู้แล้วก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มกช.นะครับก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับถือว่าเป็นวันสำคัญซึ่งทั่วโลกได้มีการให้ความสำคัญแล้วก็มีการจัดกันทั่วโลกนะครับมกช.นะครับก็ได้ถือโอกาสของวันความปลอดภัยอาหารโลกเนี่ยในการที่จะจัดรณรงค์สร้างการรับรู้ความเข้าใจในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารนะครับโดยเราจะมุ่งเน้นไปในกลุ่มเป้าหมายทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนผู้บริโภคแล้วรวมถึงตัวเกษตรกรเองด้วยนะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าความปลอดภัยทางด้านอาหารเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของทุกภาคส่วนนะครับไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งครับ
ค่ะ อืม ในเรื่องของการดำเนินงานบ้างค่ะท่าน ทางมกอชเรามีการกำหนดเรื่องของมาตรฐานการควบคุมยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องต้องเรียนนะครับเหมือนที่นำเรียนเบื้องต้นการที่เรากำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรแล้วก็อาหารเนี่ยเรามีพื้นฐานจากหลักของวิทยาศาสตร์มาใช้ทุกขั้นตอนไม่ว่าตั้งแต่เรื่องของการออกนโยบาย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงแล้วก็การออกมาตรฐานเพื่อมาลดความเสี่ยงต่างๆตรงนี้เนี่ยทุกขั้นตอนเนี่ยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับใช้ข้อมูลทางหลักวิชาการมาใช้การออกมาตรฐานนะครับก็ผ่านกระบวนการที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนแล้วก็มีความโปร่งใสนะครับรับฟังข้อคิดเห็นของทุกภาคส่วนในเรื่องนี้นะครับสิ่งที่เราคำนึงก็คือในเรื่องของต้องสอดคล้องกับบริบทของประเทศเพื่อให้มาตรฐานที่เราออกมานะครับไม่เป็นอุปสรรคในทางปฏิบัติแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคทางด้านค้าขายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงและอีกอันหนึ่งก็คือต้องเป็นที่ยอมรับของสากลเพราะว่านอกจากที่เราผลิตเรารับประทานในประเทศเราต้องส่งออกถ้าหาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สินค้าเราไม่ได้มาตรฐานก็เป็นอุปสรรคทางด้านการค้านะครับในเรื่องนี้แล้วก็ในสิ่งที่ทางมกช.ได้มีการดำเนินการไปนะครับเรามีมาตรฐานตั้งแต่ต้นน้ำต้นน้ำก็คือตั้งแต่ระดับฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ฟาร์มประมงหรือสวนไร่นาในการเพาะปลูกเขาเรียกว่า จี เอ พี นะครับก็มีมาตรฐานว่าต้องทำยังไงที่จะได้สินค้าต่างๆมีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคอีกหนึ่งก็คือในเรื่องของมาตรฐานในระดับกลางน้ำเขาเรียก
ค่ะ
จี เอ็ม พี หรือว่าบางมาตรฐานก็จะเป็น จี เอช พี แล้วก็เอช
อืม
เอ ซี พี อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโรงฆ่าโรงชำแหละโรงคัดแยกโรงคัดบรรจุอะไรต่างๆเนี่ยโรงแปรรูปเบื้องต้นโรงประกอบอาหารเนี่ยต้องได้รับมาตรฐานนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วส่วนปลายน้ำนะครับเราก็จะมีมาตรฐานไม่ว่าจะเป็น Q Market คือรับรองตลาดที่มีมาตรฐานตลาดที่มีการรับซื้อผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองเข้ามาสู่ในตลาดนะครับแล้วก็ Q Modern Trade Q Restaurant อ่า Q Restaurant นี่ก็คือร้านอาหาร
อืม ค่ะ
ที่มีตัว Q นอกจากรสชาติอร่อยแล้วเนี่ยยังมีความปลอดภัยด้วยอันนี้คือปลายน้ำนะครับอันนี้ที่เราทำไว้ก็ถือว่าตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยทีเดียวครับ
ปลอดภัยด้วย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มาตรฐานของเรามีทั้งหมด สี่ร้อยสิบเก้า มาตรฐานนะครับ
โอ้โฮ
ค่อนข้างเยอะเพราะว่าสินค้าเกษตรเราค่อนข้างเยอะครับ
แบบนี้มาตรฐาน สี่ร้อย กว่าอย่างแบบเนี้ยค่ะ เรามีความเข้มงวดหรือมีบทลงโทษอะไรไหมคะท่าน
มาตรฐานเนี่ยบางเรื่องก็จะเป็นหลักเกณฑ์ให้พี่น้องเกษตรกรหรือผู้ประกอบการในการแปรรูปต่างๆนำไปทำ
ค่ะ
แต่บางเรื่องก็อันนี้จะไม่มีโทษไม่มีอะไรแต่เป็นหลักเกณฑ์ไปปฏิบัติแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันแต่ถ้าเป็นมาตรฐานบังคับซึ่งมีอยู่เก้าเรื่องนะครับอันนี้
ค่ะ อืม
ถ้าหากไม่ปฏิบัติตามก็จะมีโทษ
ค่ะ
ตั้งแต่ผู้ที่ผลิตผู้นำเข้าผู้ส่งออกต้องปฏิบัติตามมาตรฐานนี้นะครับอันนี้ก็จะมีโทษ
อืม ค่ะ อ่า ประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ เคยมีองค์กรหรือว่าบริษัทไหนที่โดนในส่วนของข้อบังคับตรงนี้ไหมคะ
ครับก็มีมีบ้างแต่เป็นส่วนน้อยนะครับ อย่างเช่นผลิตไม่ได้มาตรฐานก็จะมีโทษตั้งแต่บางครั้งก็มีพักใช้ใบอนุญาตนะครับ
ค่ะ
ถ้ารุนแรงนะครับเพิกถอนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็บางประเด็นบางเรื่องอาจจะมีโทษทั้งทางอาญาแล้วก็มีโทษปรับด้วยนะครับนี้
อืม ค่ะก็คือเรียกได้ว่ามาตรฐานทั้งหมดเนี่ยทำมาเพื่อให้ปลอดภัยทั้งผู้ผลิตเอง แล้วก็ส่งผลมาถึงผู้บริโภคด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ
แบบนี้ทางมกอชเนี่ยค่ะ มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านอื่นๆด้วยไหมคะ
ครับอันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับในเรื่องของความร่วมมือนะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกภารกิจใดภารกิจหนึ่งณปัจจุบันเนี่ยองค์กรใดองค์กรหนึ่งไม่สามารถทำด้วยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งได้นะครับมกชนะครับเรามีความร่วมมือทำงานร่วมกับทั้งหน่วยงานในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของหน่วยงานที่ในประเทศนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานหลักตลอดห่วงโซ่อาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง กรมการข้าว แล้วก็อย.นะครับ ไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการที่เราจะมากำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กำหนดมาตรฐานเสร็จมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์รวมถึงการขับเคลื่อนในพื้นที่นำไปสู่ในการปฏิบัติเนี่ยก็ร่วมกันขับเคลื่อนนะครับ นอกจากภาครัฐแล้วก็ยังมีเอกชนนะครับในการดำเนินการดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้า สภาเกษตรกร แล้วก็นักวิชาการนะครับที่ที่มาร่วมกัน
ค่ะ
และสำหรับหน่วยงานที่ต่างประเทศนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานขององค์การอนามัยโลก
ค่ะ
หรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ หรือว่าองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ เอฟ เอ โอ เองก็ตาม แล้วก็องค์การสุขภาพสัตว์โลก
อืม
หรือ โอ อาร์ เนี่ย อันนี้ก็จะดูแลเรื่องสุขภาพสัตว์ทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็โคเด็ก โคเด็กก็จะเป็นองค์กรที่กำกับดูแลเรื่องมาตรฐานอาหารระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีอนุสัญญาคุ้มครองพันธุ์พืชระหว่างประเทศ ไอ พี พี ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูเรื่องของโรคพืช โรคพืชอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมาโยงในเรื่องของการใช้สารอะไรต่างๆ แล้วก็จะมีตกค้างไหม อันนี้ก็จะโยงเกี่ยวโยงกันนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็ในเรื่องขององค์กรระหว่างประเทศที่ดูแลเรื่องรับรองระบบงาน ก็จะมีทั้งระดับโลกนะครับที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือ ไอ เอ เอฟ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในระดับภูมิภาคก็จะเป็น เอ แพค ที่ดูแลเรื่องในส่วนของเอเชียแปซิฟิก อย่างเช่นมกช.เราเป็นหน่วยงานที่ไปรับรองกระบวนงานของหน่วยตรวจรับรอง อันนี้เราก็มีองค์กรที่กำกับดูแลเราอีกทีนึงที่เป็นสากลนะครับ
ค่ะ
อันนี้ทำให้การดำเนินงานทุกอย่างของเรานะครับประสบความสำเร็จตามเป็นที่สามารถทำงานได้
อืม ค่ะ
implement ในประเทศเราเองด้วย แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับสากลครับ
อืม สุดยอดมากเลย ก็คือมีการร่วมมือกับหลากหลายภาคส่วน ทำให้เรื่องของมาตรฐานสินค้าต่างๆเนี่ยเป็นไปตามข้อที่ควรจะเป็น ถูกต้องไหมคะท่าน
ครับ
แล้วแบบนี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่เรามีการร่วมมือกับหลากหลายภาคส่วนแล้ว ปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานสินค้าไทยเรา อยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนคะท่าน
คือจริงๆตอนนี้ของเราทุกมาตรฐานที่เราออกมาก็คือยอมรับในระดับสากลเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราออกมาตรฐานใดๆเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะมาตรฐานบังคับเนี่ยเราต้องส่งไปเวียนขอความคิดเห็นที่ ดับเบิลยู ที โอ
ค่ะ
องค์การค้าระหว่างประเทศนะครับว่ามีประเทศใดที่จะคัดค้านไหมหรือเห็นด้วยไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยมาตรฐานต่างๆเราเนี่ยก็คือนอกจากใช้ในประเทศเราแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสากลนะครับ
สุดท้ายนี้ค่ะ ท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการไว้วางใจได้เลยว่ามกอชเรามีการดูแลมาตรฐานสินค้าอย่างต่อเนื่องเชิญได้เลยค่ะ
ครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้บริโภคนะครับอยากขอให้มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจได้ว่ากระบวนการผลิตสินค้าเกษตรและก็อาหารในประเทศไทยเรานะครับเราได้ร่วมงานกันหลายๆภาคส่วนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทั้งภาครัฐเอกชนและก็นักวิชาการนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราทำนะครับอยู่บนพื้นฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลทางด้านวิชาการนะครับดังนั้นขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้มั่นใจว่าสินค้าของประเทศไทยนะครับได้มาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
เรียกได้ว่าคนไทยเราโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มีสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช ที่คอยดูแลแล้วก็ควบคุมมาตรฐานให้สินค้าทุกๆอย่างนะคะ ที่เราจะมีการบริโภคนั้นมีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านชัยวัฒน์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ